โอ้โหงานนี้ต้องบอกเลยสะเทือนอาเซียนละครับหลังจากเพจดังตีข่าวเขมรถอนตัวจากการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยพร้อมทั้งอ้างเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของความปลอดภัยอาจไม่มาไทยเป็นไปได้เหรอเนี่ยจริงหรือไม่ต้องติดตามนะครับส่วนสถานการณ์นักกีฬาไทยแล้วสถานการณ์ที่สงขลาในการจัดการแข่งขันซีเกมตอนนี้ต้องบอกว่าเข้าขั้นวิกฤตสุดๆละครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาติดตามกันได้นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าล่าสุดเนี่ยหลายเพจก็ตีข่าวนะครับว่ากัมพูชาเขมรถอนตัวจากการแข่งขันซีเกมทุกชนิดกีฬาที่ประเทศไทยอ้างเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของความปลอดภัยเอาจริงๆนะครับก็ต้องไปเช็คกันดูว่าเอาสุดท้ายแล้วเนี่ยถอนจริงหรือถอนไม่จริงนะครับอย่างไทเกอร์ก็ลงอย่างเงี้ยมีรายงานออกมาว่ากัมพูชาตัดสินใจไม่ส่งนักกีฬาทำการแข่งขันซีเกมครั้งที่33ที่ประเทศไทยและถอนตัวจากการแข่งขันแล้วโดยอ้างศักดิ์ศรีและความปลอดภัยคือตรงเนี้ย message ตรงเนี้ยส่งผ่านในหลายๆเพจเยอะมากนะอย่างที่ทราบกันว่าจากกรณีพิพาทชายแดนระหว่างไทยกัมพูชามันยังไม่ได้มีข้อสรุปและมันก็แหมต้องบอกว่ายืดเยื้อแล้วนะครับหลังจากที่ทั้งสองประเทศเนี่ยมีปัญหาต่อเนื่องยาวนานนะครับตอนนี้ทาง Facebook เนี่ยมิสเตอร์ลูกหนัง AC ก็มีการโพสต์ข้อความนะครับอย่างซีเกม 2025 No Khmer นะครับกัมพูชาตัดสินใจขอถอนจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่33ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในเดือนธันวาคมปีนี้โดยอ้างเรื่องของศักดิ์ศรีและความปลอดภัยแม้ว่าเจ้าภาพอย่างไทยจะเน้นย้ำและรับรองในด้านนี้มากเพียงใดก็ตามอย่างตูดูบอลไทยก็ลงเหมือนกันกัมพูชาถอนซีเกมอ้างห่วงความปลอดภัยนะครับแล้วก็เขียน breaking news นะครับเนี่ยหลายๆสื่อก็ลงนะเนี่ยแล้วคอมเมนต์ก็รันเลยบอกว่าสมมติถ้ามาจริงๆมีปัญหาแน่นอนตัดไฟแต่ต้นลมดีแล้วดีสำหรับทุกฝ่ายแล้วล่ะครับก็คือแฟนกีฬาชาวไทยก็ไม่อยากให้มากลัวมีปัญหานะครับแล้วแต่นะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วบางท่านนะครับก็บอกว่าดีแล้วเปลืองงบประมาณที่ต้องมาดูแลนะครับดีแล้วครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเนี่ยแฟนกีฬาชาวไทยก็ไม่ได้อยากจะให้มามีปัญหากันที่นี่คือถ้าไม่มาแล้วไม่มีปัญหาเนี่ยมันก็จะดีเสียกว่านะครับอย่างน้อยจะได้แบบ ตัดไปหนึ่งเรื่องที่ต้องกังวลนะครับหรือว่ามันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างบางท่านก็บอกว่าไม่ให้ประชาชนนักกีฬามาไทยเพราะกลัวไม่ปลอดภัยหรือว่าส่งสัญญาณอะไรไหมต้องการจะมาแทรกซึมบ้านเราหรือเปล่าตรงนี้หลายๆท่านก็กลัวนะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่ามันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วจะมาหรือไม่มามันก็ไม่ได้มีผลนะครับดีแล้วอาจจะมาวางแผนก่อเหตุการณ์ใส่ร้ายคนไทยในช่วงซีเกมก็เป็นได้นั่นเองอันนี้ก็ต้องระวังนะครับแต่เช็คไปเช็คมาเนี่ยนะครับทางด้านของเพจ เจวรปัตรนี่ก็ลงเหมือนกันนะคือตอนนี้ต้องบอกว่าข่าวของเขมรเนี่ยตีกันให้วุ่นไปหมดนะครับจากกระแสข่าวกัมพูชาขอถอนตัวจากการแข่งขันซีเกมทุกชนิดกีฬา ล่าสุดเนี่ยมีการเช็คไปแล้วว่าบิ๊กแนทชัยภักดิ์ศิริวัฒน์เนี่ยนะครับมนตรีกีฬาซีเกมเพื่อสอบถามเรื่องนี้บิ๊กแนทยืนยันว่าข่าวปลอมไม่จริงปะโถ ต้องบอกว่าเขมรเดินหน้าจะมาให้ได้ดื้อนะครับเพราะเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยประชุมทางออนไลน์เรื่องของซีเกมนะครับกับฮังชวนนะครับรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและกีฬากัมพูชานะครับแล้วก็วัดจำเริญเนี่ยนะครับเลขาธิการโอลิมปิกกัมพูชาเสร็จสิ้นไปแล้วก็คือบอกว่าข่าวปลอมมานะครับคืออันเนี้ยก็พอไปเช็คกับทางสำนักข่าวอย่าง Daily News เนี่ยนะครับก็บอกว่าการแข่งขันซีเกมเนี่ยฮุนมาเน็ตสั่งเช็คชื่อทัพเขมรทุกวันจำเป็นต้องส่งแข่งมิฉะนั้นเดี๋ยวเสียหน้าอ้าวสรุปว่ากลัวเสียหน้านะครับโอ้ ล่าสุดเลยกองทัพเขมรนะครับสั่งเช็คชื่อ นักกีฬากัมพูชาทุกวันที่มาแข่งซีเกมแข่งจบกลับบ้านนะดีแล้วนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ต่อเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหากลัวมันจะไม่กลับนะสินะครับแล้วก็มีคำสั่งเตือนว่าถ้าหากโดนยั่วยุอย่าตอบโต้โอ้โหกลัวจะมายั่วยุไทยนี่แหละนะครับรัฐมนตรีกีฬาลั่นต้องมายังไงต้องมาแข่งเพราะฉะนั้นลืมไปเลยไอ้ที่ไม่มาเนี่ยไม่จริงที่คนไทยบอกไม่มาไม่จริงมาแน่นอนมิฉะนั้นจะเสียหน้าต่ออาเซียนแต่เตือนไทยต้อง รับประกันความปลอดภัยกองทัพเขมรหรือว่านักกีฬาเขมรตัดสินให้โปร่งใสนะ โอ้โหบอกได้เลยครับว่าคำว่าโปร่งใสนี่มันใช้กับเขมรไม่ได้นะ ในฮังชวนนารนรัฐมนตรีการกระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและกีฬาเนี่ยกับกัมพูชาเขาบอกว่าต้องมาหากคว่ำบาตรการแข่งขันซีเกมครั้งที่33ในเดือนธันวาคมนี้ที่ประเทศไทยมันเหมือนกับว่าหักหน้าอาเซียนมันไม่ได้เกี่ยวกับไทยเลยนะครับในฐานะเจ้าภาพเนี่ยจะได้รับความอับอาย นี่เขาว่าอย่างนี้นะแล้วก็บอกว่าส่งผลกระทบทางลบต่อกัมพูชาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องมาแน่นอนนะครับคือย้ำหลายรอบมากตอนนี้กัมพูชาพิจารณาอย่างรอบคอบถึงความยากลำบากและประเมินสถานการณ์แล้วนะครับพร้อมเน้นย้ำว่าการบอยคอตจะสร้างความเสียหายมากกว่าข้อดีต่อภาพลักษณ์ของกัมพูชารวมทั้งสูญเสียเกียรติยศในช่วงเวลาที่ประเทศอื่นเขากำลังแข่งขันและสนใจกันอยู่เราจะไม่ทำแบบนั้นแต่เป็นการคว่ำบาตรอาเซียนแบบนี้เราทำไม่ได้เพราะกีฬาซีเกมเป็นกิจกรรมระดับอาเซียนภายใต้การกำกับดูแลของสภากีฬาอาเซียนซึ่งจะส่งผลต่อชื่อเสียงของกัมพูชานั่นเองนะครับอันเนี้ยก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะก็หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจตรงกันว่าเขมรไม่ถอยทัพเขมรมาเหมือนเดิมนะครับอ่ะว่ากันไปขณะเดียวกันนะครับทางจังหวัดสงขลาของเราเนี่ยนักกีฬาหลายท่านก็ต้องการความช่วยเหลือหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเจ้าอาร์มศุภชัย ใจเด็ดนะ ขอความช่วยเหลือครอบครัวที่หาดใหญ่พร้อมแจ้งพิกัดด่วนที่สุด ศุภชัย ใจเด็ดกองหน้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมชาติไทยใช้โซเชียลมีเดียส่วนตัวขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน อันเนี้ยพี่อาร์มก็ขอความช่วยเหลือผมว่าหลายๆครอบครัวก็เจอแบบนี้ต้องบอกว่าต้องเร่งเลยนะไปช่วยเขานะครับหลังครอบครัวและคุณลุงที่อาศัยอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาติดอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมและไม่สามารถติดต่อได้เนื่องนานกว่า3วันนะครับต่อเนื่องนานกว่า3วันนะดาวยิงวัย26ปีเผยว่าภายในบ้านมีสมาชิกทั้งหมด4คนประกอบด้วยผู้สูงอายุ2คนน้องสาว1คนและพี่ชายอีก1คนรวมถึงแมวอีก2ตัวโดยขณะนี้ระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าเป็นห่วงอาร์มเขาก็เป็นห่วงจึงขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือทีมกู้ภัยเข้าช่วยเหลือด่วนนะครับที่บ้านเลขที่23ซอย3เทสาพัฒนาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ 0807079995 เพื่อประสานความช่วยเหลือนะครับทั้งนี้ศุภชัยยังอัปเดตสถานการณ์ที่จังหวัดปัตตานีบ้านเกิดของเขาโดยระบุว่าหลายพื้นที่มีน้ำสูงระดับหัวเข่าแต่บ้านของตนเองยังไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงเท่ากับที่หาดใหญ่นะครับก็การโพสต์ครั้งนี้ก็คือขอความช่วยเหลือจากแฟนๆและก็ประชาชนจำนวนมากนะครับแชร์ข้อมูลดังกล่าวเพื่อให้ภาครัฐเนี่ยได้เข้าถึงนะครับว่าใครเนี่ยติดขัดอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับและการแข่งขันซีเกมต้องบอกเลยครับที่ทีมชาติไทยซ้อมกันอยู่เนี่ยกลุ่ม B ที่มีเวียดนามมาเลลาวนะครับมีกำหนดเตะที่สนามตินสุนานนท์เนี่ยจังหวัดสงขลาขณะนี้น้ำท่วมแม้สนามจะไม่ได้รับผลกระทบแต่การเดินทางถูกตัดขาดล่าสุดมีรายงานว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะฝ่ายจัดเนี่ยต้องพิจารณาแล้วแหละว่าจะย้ายหรือไม่ย้ายนะครับเพราะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วแต่คาดว่าย้ายแน่นอนว่าจะไปเตะกันที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงฝากไลค์ฝากแชร์กด Subscribe แจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนะครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50%ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ